ถึงจะนอนเป็นผักเขาก็รักก็ดูแล เพราะมันเป็นรักแท้ไม่มีวันต้องเสียใจ ขอแค่เพียงแต่ใจฉันไม่ยกไปให้ใคร เก็บเอาไว้ให้เธอแค่คนเดียว เหนื่อย กับการที่ฉันทุ่มเท ด้วยใจและด้วยเวลา ไปกับปัญหาของใครใคร แต่ ตัวฉันไม่เคยสนใจ กับสิ่งที่ทำลงไป และจะไม่เก็บให้หนักใจ เพราะมีคนเฝ้ารอสิ่งนี้ไม่ไปไหน ฉันจึงได้เฝ้าทำอยู่ทุกลมหายใจ แม้ว่ามันจะเหนื่อยอย่างไร ใจก็ยังพอไหว หากว่าได้เอนกายข้างๆเธอ เพราะมีคนเฝ้ารอสิ่งนี้ไม่ไปไหน ฉันจึงได้เฝ้าทำอยู่ทุกลมหายใจ แม้ว่ามันจะเหนื่อยอย่างไร ใจก็ยังพอไหว หากว่าได้เอนกายข้างๆเธอ